สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ก็ อยู่ที่วัดนาป่าพงนะครับ มารอใส่บาตรนะครับผม ใช้เวลาจากบ้านประมาณ 45 นาทีนะครับผม มาถึงก่อน นี่บรรยากาศ ตรงลาน จอดรถนะครับผม อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ป้ายวัดนาป่าพงครับผม ญาติธรรมก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เช้านี้อากาศดีมากครับผม
โซลาร์เซลล์24
ใช่ ฝั่งนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
เรียกอะไร 14 ซุ้ม
ที่ท่านพระอาจารย์ทำขึ้นมา แล้วก็ด้านล่าง ใต้โซลาร์เซลล์ก็สามารถจอดรถได้ นู่นนะครับผม นั่นก็เป็น กุตาคารศาลานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นมูลนิธิ ของท่านพระอาจารย์นะครับ อากาศดีมากครับผม เดือนหนึ่งก็พยายามมานะครับผม จัดเวลามาครั้งหนึ่งหรือว่า2ครั้งนะครับผม เพราะว่า ก็อยู่ที่ตัวเมืองนิดนึงนะครับ ใช้เวลาไม่นานขับรถ แบบมอเตอร์เวย์มานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ท่านชัยจะถ่ายบรรยากาศใส่บาตรแล้วก็ ฟังธรรมเป็นบางช่วงนะครับ ให้กับญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านรับชมนะครับผม เผื่อท่านไหนที่ไม่มีโอกาสได้มาในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถ รับชมบรรยากาศได้นะครับผม ติดตามชมด้วยนะครับ นี่ก็เป็น มูลนิธิท่านพระอาจารย์นะครับผมใกล้เสร็จแล้ว ผมว่านั่นก็ ครึ่งทางนั่นแหละครับ ขึ้นโครงแล้วก็หลังคาขึ้นแล้วนะครับผม ถ้าหลังคาเสร็จแล้วก็ทาสีตกแต่งภายในก็คงจะเสร็จ 40-50% แล้วครับผมว่าอันนี้ ก็เป็นมูลนิธินะครับ โหช่วงนี้ ใบไม้ผลิเต็มที่เลยนะครับผม อากาศดีมากครับวันนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยววันไหนเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกที เพราะเราก็มาวัดประจำอยู่แล้วนะครับ เห็นบรรยากาศตรงกุฏศาลาก็คิดถึงบรรยากาศงานรักศรัทธาตถาคต หรือว่างาน ดอกโคมุต หรือว่างานสำคัญต่างๆนะครับ ที่มาจัดที่นี่นะครับ ร้านตรงนี้ก็ถ้าเป็นบรรยากาศทั่วๆไปที่แบบงานใหญ่ๆก็ จะ ท่านพระอาจารย์แล้วก็ภิกขุจะบิณฑบาตตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรอใส่บาตรนะครับผม ไปเดินช็อปมาครับ รอใส่บาตรนะครับ
ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเราออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว และจิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ แม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ยังมักเนื่องในสักกายะ ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพรหมโลก แล้วนำ
ความเจ็บและความตายนะ วิบากอันเลิศก็จะเกิดขึ้นกับเรา นะและได้ทำกับคณะที่เลิศ สี่คู่แปดบุรุษ นะ ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นะ เนี่ยอันนี้พระศาสดาตรัสผลวิบากของการที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ตถาคตนะพระธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ตถาคตนะแล้วก็ ภิกขุผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบนะ ก็ขยายไปหลายเขตเหมือนกันเนาะ หลายเขต
ยายไปสมาชิกสหกรณ์ครับอาจารย์
ที่ไหนนะ
ที่ชัยภูมิสมาชิกสหกรณ์มี
ชัย
12,479
กำลังขยายไปที่
สมาชิกสหกรณ์
สมาชิกสหกรณ์อีกนะอีก10,000 กว่าคนนะ เนี่ยเราก็ทำ เนี่ยพอคนเรามีศรัทธาแล้วก็จะ เป็นรัตนะห้าเองโยมเป็นรัตนะห้าเนี่ยนะ แก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกนะ มีคุณสมบัติก็ตรงตามที่พระเจ้าบอก นะ พระองค์ตรัสไว้อย่างไรเราก็ ตรวจสอบคุณสมบัติเราอย่างนั้นนะ เกิดขึ้นได้ยากหาได้ยากนะ การประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็จะเป็นรัตนะห้านะ ถ้าเรา เผยแผ่ด้วยคำบอกคำสอนไม่ได้ประกาศคำของพระตถาคตไม่ได้เนื่องจาก ยังไม่มีธรรมชาติแห่งการทรงจำที่ดีเราก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นี่แหละนะ เรา มั่นคงกับพระศาสดาก็เป็นการประกาศคำของพระองค์แล้ว นะ เราดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี ก็เป็นการประกาศตนแล้ว นะ ประกาศพระสัทธรรม นะของพระศาสดาที่ทำเราให้เป็นคนดี นะ เรากำลังผลิตคนดีในสังคม วันก่อนสภาการศึกษาเข้ามานี่ สำนักเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาเนาะ มากันเต็มเลย นะก็ฝากนโยบายเข้าไปเหมือนกันนะ <laughs> บอกน่าจะให้ช่วยกันเผยแผ่แล้วก็บอกเนี่ยทางโรงเรียนทางเนี่ยนะเผยแผ่ไปได้ดีนะ ทำ ก็รับไปพิจารณาก็มีคนศึกษาพุทธวจนะหลายคนนะจริงๆศาสนาพุทธก็คือ พุทธวจนะนั่นแหละเพราะเป็นคำที่ออกจากพระโอษฐ์นะ พุทธะก็คือชื่อของพระศาสดาวจนะคือคำที่ออกจากปากนะ คำที่ออกจากปากของผู้ที่ชื่อพุทธะ นะ พุทธะเป็นหนึ่งในชื่อของพระพุทธเจ้ามี30กว่าชื่อนะที่ เราเคยรวบรวม คำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ตั้งแต่ราตรีตรัสรู้ถึงราตรีปรินิพพานนั่นก็คือพุทธวจนะทั้งหมด ส่วนคำที่ออกจากปากของคนอื่นแล้วพระพุทธเจ้าทรงรับรอง ก็เป็นพุทธวจนะ เพราะพระเจ้าก็ออกจากพระโอษฐ์พระองค์เหมือนกันว่าทรงรับรองคำพูดนี้นะ ทรงรับรองก็จะมีหลายแบบว่า พูดทวนคำพูดของผู้นั้นทั้งหมดก็มีหรือว่าบอกว่าถูกละถูกละดีละอย่างนี้ เช่นพระสารีบุตรพูดหรือปริพาชกพูด อย่างปริพาชกพูดบอกว่าศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั้นปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั้น ผู้มีศีลย่อมมีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีศีล พระผู้มีพระภาคของเราพูดทวนคำพูดของปริพาชกทุกคำเลย รับรองคำพูดเขา เทวดามาพูดนะรับรองก็มีไม่รับรองก็มีนะ ดังนั้น อย่างไรก็ตามก็ต้องออกจากพระโอษฐ์พระศาสดาอยู่ดีนะ ว่าทรงรับรองหรือเปล่านะ ทำไมจะต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้น นะ หลายคน ที่ยังไม่เคยศึกษาก็สงสัย เหตุเพราะที่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะอะไร มีใครไหมล่ะในโลกนี้เนี่ย หรือสาวกหรือแม้แต่เป็นอรหันต์นะ ถ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะคือตรัสรู้เองโดยชอบ คุณสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียวไหม นี่เอาข้อนี้ไปก่อนนะ <laughs> ข้อเดียวก็ไม่ผ่านนะ สองคำพูดคุณที่ออกมาเนี่ย ยืนยันกล้ายืนยันไหมบรรลือสีหน้าไหมว่าเป็นอากาลิโกคือใช้ได้ตลอดกาลไม่จำกัดกาลเวลา โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะ จะอีกกี่พันกี่หมื่นปีก็ตามคำพูดนี้ตรงจริงตลอด นี่ไงเห็นนะนี่สองคุณสมบัติแล้วเห็นไหม คุณสมบัติที่สามเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่านับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้น ตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพูดไม่มีการขัดแย้งกัน สามแล้วเห็นไหม โอ้โหแต่ละข้อนี้ไม่มีข้อไหนที่สาวกผ่านเลยนะ ให้เป็นพระอรหันต์ก็ไม่ผ่าน นะ เพราะว่าเป็นอรหันต์เนี่ย ถ้าทำได้อย่างนี้จะถูกขนานนามว่าตถาคตทันทีนะ ซึ่งความเป็นตถาคตจะเกิดขึ้นซ้อนในโลกธาตุเดียวกันไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ นะ พระตถาคตจะเกิดพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกันขึ้นมาแข่งคู่กัน ไม่เกิดขึ้นแน่นอนพระพุทธเจ้า บอกเลยเพราะฉะนั้นไม่มีใครเก่ง เสมอพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรถามถ้ามีคนถาม ข้าพระองค์ว่า มีไหมคนที่เก่งเท่าพระพุทธเจ้าในปัจจุบัน ข้าพระองค์จะตอบว่าไม่มี นะ พระเจ้ารับรองความถูกต้องในคำพูดของพระสารีบุตร นะ เก่งเสมอในปัจจุบันไม่มี เก่งเสมอในอนาคตมีไหมมี นะคือพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าเก่งเสมอกันเท่ากัน ไม่เก่งกว่ากันนะไม่หย่อนกว่ากันด้วยต้องเท่ากัน นะนี่เราต้องรู้ไว้นะเนี่ย และเก่งเท่ากันในอดีตมีไหม มี นะ พระสารีบุตรบอกมีนะซึ่งพระเจ้ารับรองคำพูดพระสารีบุตรนะซึ่งพระสารีบุตรก็ฟังมาจากพระเจ้าอีกทีนั่นแหละ นะ เก่งกว่าพระพุทธเจ้าในปัจจุบันไม่มีแน่นอน นะเก่งกว่าพระเจ้าในอนาคตมีไหม ไม่มี นะ เก่งกว่าพระเจ้าในอดีตมีไหมไม่มี นะ นี่คือความเป็นอรหันต์ ประเภทสัมมาสัมพุทธะ นี่ต่างกันแบบไกลมากนะ ไกลมาก ในระดับ ใน การวัดภูมิธรรมที่ขณะที่ยังอยู่บนโลกเนี่ย แต่ถ้าปรินิพพานแล้วได้วิมุตติแล้วเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า พระอรหันต์ทั้งหลายก็เสมอกับพระองค์ที่วิมุตติ ถึงวิมุตติแล้วเสมอกันหมดนะเท่ากัน แต่ในทางโลกนี่ต่างกันเยอะ พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเก่งที่สุดในบรรดาสาวกแล้วนะ ในด้านปัญญาด้วยและพุทธเจ้าเนี่ยก็ ให้เป็น ประดุจโอรสองค์โต ที่จะได้ขึ้นครองราชย์ พระสารีบุตรยังบอกว่าข้าพระองค์เนี่ยสำเร็จในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น นิดเดียว นะ นี่พระสารีบุตรนะ ไม่ต้องพูดถึง สาวกรุ่นหลังเลยนะหรือสาวกในยุคนั้นก็เทียบไม่ได้นะ พระสารีบุตรมีเจโตปริยญาณไหม พระเจ้าถาม พระสารีบุตรบอกไม่มีพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่มีเจโตปริยญาณ ที่จะล่วงรู้วาระจิตของพระผู้มีพระภาคหรือใคร เห็นไหม แต่ทำไมเป็นอัครสาวกเบื้องขวาได้ เพราะพระสารีบุตรนั้นเก่งที่สุดในด้านธรรมะที่เป็นโลกุตระ ที่จะให้หลุดพ้น คนที่มีเจโตปริยญาณหรือปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณในการหยั่งรู้อดีตหรืออนาคตก็ตาม ถามว่าองค์ความรู้ ตรงนั้นเนี่ยคือปุเพนิวาสานุสติญาณ เจโตปริยญาณหรือจุตูปปาตญาณ หลุดทำให้คนหลุดพ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยได้ไหม ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ นะ เป็นอุตริมนุสธรรม เป็นคุณวิเศษอัน ยวดยิ่งของมนุษย์ก็จริงนะ แต่ยังเป็นของปุถุชนนะ พุทธเจ้าบอกยังเป็นปุถุชน ไม่ใช่องค์ความรู้ที่จะ ออกจากสังสารวัฏ ซึ่งถ้าเทียบกับน้ำเนี่ย พระองค์บอกว่าองค์ความรู้พวกนี้เป็นเพียงแค่น้ำ 2-3 หยด เทียบกับน้ำอะไร ในมหาสมุทร โอ้โห นะ คนละเรื่องเลยนะ เห็นนะ ดูพระเจ้ามอง ขนาดเรามอง โอ้โห นี่คุณวิเศษ นี่ โอ้โห แบบเก่งมากเลยนะ รู้วาระจิตคนโน้นคนนี้ได้อย่างนี้ แต่ตายไปแล้วถ้าเขาไม่เป็นโสดาบันนะ ไปทุคติต่อนะ องค์ความรู้ตรงนั้น ความเก่งตรงนั้น ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะ เพราะเขายังไม่เป็นอริยะ ยังไม่เห็นสัจจะความจริงของธรรมชาติคือการเกิดและการดับไง การเกิดการดับนี่เป็นสัจจะของโลกนะ อริยสัจสี่นั่นเอง สมุทัยกับนิโรธนี่เรื่องสำคัญเรื่องยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในสังสารวัฏเลยนะ ในการเดินทางท่องเที่ยว เวียนเกิดเวียนตายไปในภพต่างๆ คติห้าเนี่ย นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ห้าคติเนี่ย พวกเราเคยเกิดมาหมด พระพุทธเจ้าบอกนะ เคยเป็นมาหมด เคยเป็นสัตว์นรก เคยเป็น เดรัจฉาน เคยเป็นเปรตวิสัย เคยเป็นมนุษย์ เคยเป็นเทวดา เป็นพรหมนี่ พวกเราเคยเป็น นะ เป็นมนุษย์เนี่ย ทั้งรวยทั้งจน จนที่สุดเราก็เคยเป็นพิการ นะ คนรวย รวยแล้วเนี่ยไม่ใช่รวยครั้งเดียวนะ รวยมหาศาล แล้วตลอดกาลยาวนานด้วยนะ พวกเราเนี่ยรวยนะ ชาตินี้ไม่รวยก็บอกเคยรวยมาแล้วจนเบื่อแล้วนะ บอกแล้วเลย พระพุทธเจ้าทรงรับรอง บอกชาตินี้ <laughs> ลองขอจนบ้างนะ อยากจะรู้ความจนมันเป็นยังไง นะ เนี่ย พวกเราเคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนานนะ เทวดาก็เคยเป็นนะ วิ่งไหว้เทวดากันก็ไหว้ตัวเองนั่นแหละ <laughs> ไหว้อดีตของตัวเองนะ ไหว้เทวดาเนี่ยพระศาสดาให้ไหว้คุณธรรมที่ทำให้คนไปเป็นเทวดา ศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี นะ นั้นคุณธรรมอะไรล่ะ กุศลกรรมบท10เนี่ยเราก็มีนี่นะ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งเราก็มีนี่นะนี่ ต้องบูชาคุณธรรมเหล่านี้ เราก็จะได้ทำไง เราจะได้เป็นคนที่ดีมีกุศล สร้างกุศลให้มากแต่ก็อย่าไปยึดกุศลนะยึดกุศลก็เป็นทุกข์อีกนะ ยึดกุศลก็เป็นทุกข์ยึดความดีก็เป็นทุกข์ นะ สร้างแล้วก็ปล่อยวางนะสร้างเพื่อสร้างนะทำเพื่อให้ <coughs> ปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตนะหรือประดับจิตเป็นบริขารจิตเหมือนให้ทาน นะทำบุญกิริยาด้วยการให้ทาน นะต้องตั้งจิตว่าเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต นะ อย่าไปตั้งจิตแบบอื่น พระเจ้าจะสอนหมด เจตนาแบบนั้นเดี๋ยวผมจะไม่ได้รับวิบากเดี๋ยวผมจะไม่รวยเดี๋ยวยศตำแหน่งผมจะไม่ขึ้น นะ ตราบใดที่ยังคั้นเมล็ดงาต้องได้น้ำมันแน่นอน ตราบใดที่ยังปะพรมน้ำในเมล็ดงาแล้วมือยังคั้นอยู่นะ อันนั้นจะได้โดยอัตโนมัติ นะ เราเจริญอานาปานสติไปเนี่ยนะ ผลวิบากทุกอย่างโพธิปักขิยธรรม นะ ครบขึ้นมาเลย นะ ทานศีลภาวนาครบมรรคมีองค์8ครบ นะ เนี่ย <coughs> ทำง่ายๆอย่างเดียว เจริญอานาปานสติ นะ มรรค8ครบสติปัฏฐาน4ครบโพธิปักขิยธรรม37ครบ นะสมประธาน4ที่บาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7นะ มรรคมีองค์8ครบมาหมดเลย ด้วยการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ศรัทธาศีลนะสุตตาจาคะปัญญานะมาครบเลย ถ้าเราไม่ศรัทธาพระเจ้าเราจะมาทำทำไมใช่ไหม เราจะสละเวลามาทำไมก็เพราะเราศรัทธาพระเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระสงฆ์ เราถึงนำตัวเราเนี่ยมา ประพฤติปฏิบัตินะเราเสียสละเวลา นะของเราอันมีค่าของเรานะ มาทำความเพียรนี่แหละเป็นเพราะความศรัทธา และชีวิตของเราเนี่ยเราควรจะได้นะ ขั้นต่ำในโสดาบันเนี่ยต้องได้ เป็นเป้าหมายในชีวิตของเรา โสดาบันไม่ได้ ก็ต้องได้เหตุ นะ เหตุให้ได้เป็นให้ได้การบรรลุธรรม ในโสดาบันนี่มีสองขยักโสตาปัตติผลกับผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล ถ้าไม่ได้โสตาปัตติผล ซึ่งพระเจ้าประกันว่าพ้นจากนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยแน่นอนเป็นขั้นต่ำโยมต้องได้ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล คือสัทธานุสารีกับธรรมานุสารี เพราะพระเจ้าจะรับประกันการเป็นโสตาปัตติผลก่อนตาย ก่อนตายเนี่ย ต้องได้แน่นอน ตายก่อนไม่ได้ พระเจ้ารับประกันเลยว่าจะกระทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลนั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ ตายก่อนไม่ได้อภัพพะเลยไม่ใช่ฐานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สัทธานุสารีธรรมานุสารี นั่นก็คือความเที่ยงแท้ที่จะได้เป็นโสตาปัตติผล โสตาปัตติผลพระเจ้าพยากรณ์ว่าเป็นผู้เที่ยงแท้นะ ที่จะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเป็นผู้ที่เที่ยงแท้แน่นอนที่จะพ้น จากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ไม่ไปเกิดในทุคติอีกต่อไปแล้ว และเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมถอยหลังไม่ได้แล้วนะ ติดลมแล้วนะ เดินหน้าอย่างเดียว ไม่มีถอยหลังกลับ
เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะละราคะโทสะโมหะเบาบาง 3. พระผู้มีพระภาค ย่อมทรงทราบบุคคลอื่น ด้วยมนสิการโดย ชอบเฉพาะพระองค์ว่า บุคคลนี้ จักเป็นอนาคามี ผู้อุปาติกะ ปรินิพพาน ในภพที่เกิดนั้น ไม่ต้องกลับจากโลกนั้น เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าสิ้นไป
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเผื่อมีโอกาส มาวัดนาอีกก็จะถ่าย บรรยากาศแล้วก็ฟังธรรม ให้กับญาติธรรมรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ